เอาละครับก่อนรับชมคลิปทุกคนผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องผมนะทุกคนขอบคุณมากครับเอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม City Skylines กันอีกครั้งนึงนะทุกคนไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมผมถึงมาอยู่ณจุดนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันรถมันติดเหมือนกรุงเทพเลยทุกคน โคตรติดนะครับบอกเลย คือมันติดเหมือนกับ part ที่แล้วนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เข้ามาเล่นยังไม่ได้เข้ามาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการรถติดเลยนะทุกคน ก็เนี่ยดูดิ คือแบบว่ามันวิ่งกันแค่เลนเดียวอ่ะคือมันจะเข้าเมืองผมแค่เมืองเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมสร้าง โซนอันนี้ใหม่ โซนที่อยู่ใหม่ตรงเนี้ยมันก็จะมาอยู่กันนะ คือแบบว่ามากันทีนี่แบบทั้งครอบครัวท่านผู้ชม เยอะมากนะครับผมต้องไปเล่นหลังไมค์แล้วตอนเนี้ยคือช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยแหละ เดี๋ยวผมจะแก้ให้ทุกท่านผู้ชมทีหลังแล้วกันเนาะสำหรับตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลานะท่านผู้ชม คืออย่างที่แก้ตรงนี้ครับทุกคน อีตรงเนี้ยนะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ 2-3-4 ชั่วโมงนั่นแหละประมาณนี้นั่งแก้จนกว่ารถมันจะโฟลว์หรือว่ารถมันจะไม่ติดนะทุกคน เนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยนะแต่ว่ามันแก้ปัญหารถติดได้เยอะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแก้ให้มันดูตรงๆแล้วกันเนาะตรงนี้ คือไม่มีเวลาจริงๆทุกคนเนี่ยมาจากสนามบินนี่โคตรเยอะ มันจะติดกันเพราะที่ว่ามันจะมากันทีเป็น10 คันเลยนะทุกคนมีมาเป็นทีเป็น100คันก็มี อันนี้ก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นทุกคนเพราะว่ามันออกมาจากสนามบินซะเยอะนะครับ ไม่รู้ว่ามากันทำอะไรเยอะนะดูดิมากันทีละ300กว่าคนนะทุกคนมา300กว่าคนแล้วมันขับรถกันทีละคันเลยนะดูดิ ดูดิ นี่ขนาดผมมี บริการการขนส่งด้วยรถไฟนะครับทุกคน ทัวร์จีนนะมันก็ไปนะมันก็ไปรถไฟกันเยอะมากๆเลยนะครับกับไอ้ที่รถออกมานี่ก็เยอะมากๆนะ ดูดิท่านผู้ชมคอยดูดูดีๆนะครับคือเนี่ยคนมาอย่างเยอะ คือมันช่วยระบายได้เยอะนะหลายๆคันเลยสมมติถ้าเราไม่มีรถไฟนะทุกคนคนพวกนี้นะครับก็จะสปอนรถออกมากันเต็มเลยนะโหนี่ขนาดแบบว่าแบ่งกันออกมาเยอะนะทุกคนดูดิ เยอะจริงเยอะจริง ตรงนี้ใช้ทีโอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ยเยอะมาก นี่ครับมีแต่คนนักท่องเที่ยวนะดูจากเสื้อครับดูจากการถือกระเป๋าก็รู้แล้ว มากันเยอะจริง โอ้โห แล้วคือแบบว่าพวกเขานะไม่ใช้รถไฟฟ้ากันเลย เดี๋ยวขอเช็คสภาพรถไฟฟ้าก่อนแล้วกันว่าทำไมถึงไม่ใช้นะครับมันอาจจะไปไม่ตรงสายเขาก็ได้นะท่านผู้ชม ลบแล้วกัน เดี๋ยวขอลบไปนี้ก่อน มันก็ตรงนี่หว่ามันไปทุกที่นะแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ มันเลือกที่จะไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นรถไฟใต้ดิน เนี่ย มันก็มานะแต่คนไม่ขึ้นกัน แปลกดีเนาะ ดูดิ ก็ไม่ขึ้นกันอ่ะ โอ้โหรถติดมาก ส่วนใหญ่เขาจะมาใช้บริการรถไฟฟ้านะทุกคน ไม่ใช่รถไฟฟ้า รถไฟธรรมดาเนาะ โอ้โห ดูดิ คนเป็นพืชครับ ว้าไม่ไหวแล้ว ฉันคิดว่ามันเสียงดังซะเกินไปนะตรงเนี้ย โอเค ฉันย้ายดีกว่า ย้ายไปเลย ย้ายไปเลยพวกแก แกทำเป็นที่จอดรถซะ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ก็คือถ้าเขารู้สึกว่ามันเสียงดังเกินไปก็ให้เขาออกไปนะทุกคน ไม่ใช่เพราะผมไม่แคร์คนในเมืองนะท่านผู้ชม แต่ว่าทำไงได้ล่ะครับ พื้นที่ตรงนี้มันเหมาะสำหรับการตั้งนะทุกคน เดี๋ยวเขาก็ไปอยู่คอนโดใหม่เนาะ เพราะว่าผมก็สร้างเรื่อยๆเนาะ รถเยอะมากท่านผู้ชม เยอะจริงๆนะครับ คนใช้มันจะ1,000แล้วดูดิ โอ้โห อีตรงนี้ตลอดอะคือมันเยอะจัดนะ มันเยอะมากๆเลยท่านผู้ชม โคตรเยอะ โอ้โห รถอย่างเยอะ คนในเมืองอย่างเยอะ โอ้ปัญหาใหญ่เลยเนี่ย โอ้มีคนตายในโรงจอดรถทุกคน แล้วก็ปัญหาเดิมๆนะครับ มันจะเสียงดังกันใช่ไหมโอ้มีคนตายแล้วมึงเนี่ย นี่ก็เสียงดังเหรอ เสียงดังก็เรื่องอะไร โอ้ไปตั้งเลยตรงนี้แล้วพวกแก ตั้งตรงนี้แกก็เสียงดังกันดิ มันอยู่ใจกลางเนี่ยนะทุกคน บ้าแล้ว คนตายสร้างโลงศพ โลงศพนะครับ โรงพยาบาลนี่ครอบคลุมปะเนี่ย โอเค อันนี้ผมว่าต้องสร้างเพิ่มนะครับ สถานีดับเพลิงเนาะ ตรงนี้สร้างไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเต็มไปแล้ว โอเค ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็โลงศพนะ โลงศพ นี่ แล้วก็จะมีไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ มันไม่เชิงว่ามันเป็นป่าช้านะ มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นโบสถ์นะครับ ทุกคน เป็นโบสถ์แบบว่ามีตรงนู้นตรงนี้ ไม่ใช่ดิ มีกำแพงกั้นนะครับ มันไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ ถ้ามันอยู่ในเมืองเงี้ย มันเป็นโบสถ์ที่คนสามารถเดินมาขอขมาศพหรือว่า มาเยี่ยมศพได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค เมืองหลวงเรานี่ก็มีคนตายเยอะเนาะ นะครับ ตอนนี้รถเก็บศพกำลังไปนะครับ ไหนขอดูในเมืองนี้จะเป็นยังไง ดูซิเราจะดูนะครับว่าในเมืองเรามันเป็นยังไงนะครับ โอ้เนี่ยมันสมกับเป็นเมืองหลวงจริงๆนะ เพราะว่ามันใหญ่โตมโหฬารนะครับ เห็นตึกแบบว่าสูงมากนะครับ รถสปอร์ตนะครับคันละ10-20 ล้านก็มีคนขับเนาะในเมืองผม คนเน้นกันมาที่นี่กันเยอะมากๆนะท่านผู้ชม โอ้โห ดูสิ ในรถขยะก็เข้ามานะครับ 2-3 คันเนาะ นี่ โอเคครับ วันนี้เรามีภารกิจที่จะต้องมาสร้างตรงนี้เลยท่านผู้ชม นี่จะเป็นอุทยานนะครับ สงครามโลกครั้งที่2นั่นเองท่านผู้ชม เดี๋ยวดูสิ อันนี้ก็จะเป็นบังเกอร์นะครับ ที่เขาไว้สำหรับสร้างสงครามกัน นี่ ตัวนี้ก็จะมีพวกต้นไม้ปลักหักพังนะครับ เราจะไม่ลบเนาะ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วก็นั่นแหละ มีขุดหลุมนะทุกคนตรงนี้ อยู่ตรงข้ามกับเมืองหลวงเราเลยทุกคนดูดิ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันตรงนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีที่พักผ่อนเนาะ คือผมเห็นอีโมจิอย่างนี้แล้ว <laughs> รู้สึกแบบหงุดหงิดจริงๆนะ คือมลพิษทางเสียงนะครับ มันเสียงดังเหรอมันเสียงดังยังไงวะทุกคน มันเสียงดังจากโรงเรียนหรือว่ามันเสียงดังจากถนนหรือว่ามันเสียงดังจากอะไรนะครับ งงไปหมดแล้วนะ รถไฟแน่เลย บางคนก็นี่ประท้วงกันใหญ่เลยนะคือแกจะย้ายก็ย้ายไปเถอะ โอ้โหอุตส่าห์สร้างให้แบบว่าคนในเมืองได้ใช้นะครับยังบอกว่าเสียงดังด้วยนะ มันก็ไม่ดังอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคครับผมก็จะเอาทางไฮเวย์แบบว่าเส้นทางเดียวนะครับให้มันเข้ามาทางนี้เนาะ โอเค แล้วก็เราอ้อมมาข้างหลังนี้แล้วกันปึ๊บนะครับ รอบป่าวันนี้นิดนึงนะครับมาตรงนี้ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีจุดพักลงพักรถตรงนี้เนาะทุกคนโอเค มา แล้วก็จะเป็นถนนธรรมดาแหละตรงนี้โอเคครับ ก็เดี๋ยวถ้าเข้าทางนี้นะครับก็จะออกแค่ตรงแล้วก็จะออกทางนี้เลยโอเคตอนนี้ผมลบทางไปเลยท่านผู้ชม เฮ้ยยังไม่ลบนี่หว่าเนี่ยทางนี้มาอีกได้ไหมผมลบทางนี้ไปนะครับมันก็มาทางนี้อีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหดูมันต่อกันขนาดนั้นเลยผมจะลบทางนะครับโอเค ให้มันไปเข้าข้างหน้าท่านผู้ชมเพราะว่าผมทำทางใหม่แล้วตรงเนี้ย ข้างหน้านี่ครับให้มันมาเข้าข้างหน้านี้ดีกว่าโอเคนะ ไปเลยไปติดก็ไปติดข้างหน้านู้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุทยานเนาะโอเค ก็จะเข้าได้จากนี้เลยครับก็จะเป็นอุทยานนะครับเลี้ยวซ้ายทุกคน แล้วก็ปรื๊บมาถึงตรงนี้เลยข้ามป่าทุกคนนี่ก็จะเป็นป่านะครับ โอเคไม่ใช่ป่าละเมาะนะ <laughs> โอเคทุกคนผมก็จะทำการทำเส้นทางก็ไม่ใช่ทางไม่ใช่สิคือเราจะทำการมาร์กจุดไว้ก่อนนะครับว่าโซนอุทยานเราอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะอยู่ตามนี้เลยแถบนี้เลย เป็นอุทยานอันที่2เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถไฟ มาส่งถึงที่นี่ด้วยแล้วกัน โอเคไหม ก็ ทำทางก่อนก็จะเป็นทางธรรมดาเลยครับทางแบบธรรมดาคลาสสิกคลาสสิกเลยแล้วก็ลงจอดรถนะครับผมมั่นใจว่ามันจะต้องมีคนมาเที่ยวเยอะแน่ๆเลยท่านผู้ชม โอเค ปึ๊บ รถไม่ใช่ดิอันนี้ก็จะสร้างเป็น อันนี้ที่จอดรถนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเอาให้เท่ากันนะ1 2 3 4ตรงกลางนี่ล่ะ1 2 3 4 5 6 7โอเคครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ แล้วตรงนี้จะเหลือไว้ทำไมเนาะ โอเคไม่เป็นไร ก็เราจะประดับประดาด้วยต้นไม้นะท่านผู้ชม ปึ๊บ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  โอเค นี่ทำแบบนี้ก็จะได้ดูแบบว่า ดูสวยนะครับไม่รู้สวยเปล่า ติดไปเลยนี่อันนี้จะเป็นลานจอดรถทั้งหมดเลยนะทุกคนคือแบบว่าใหญ่มากๆเลยครับ โอเคต่อมาก็เป็นทางแยกมาทางนี้ ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นทางแบบว่า จะเข้าไปในอุทยานแล้วนะครับทุกคนขอเรียกเป็นอุทยานดีกว่าอุทยานสงครามโลกครั้งที่2นะครับสามารถจะมานอนพักผ่อนได้ที่นี่เลย โอเคมา ก็จะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวผมสร้างอันนี้ก่อน ที่จอดรถไฟนะครับ คือเราจะมีรถไฟมาที่นี่นะ รถไฟผมจะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เนาะ โอเค นี่มาตรงนี้เลย พรึบ โอเคท่านผู้ชม เอาไปข้างหน้าไม่ดีกว่าเหรอน่าจะไปตรงนี้ดีกว่า นี่ โอเค ย้ายมาข้างหน้าดีกว่า จะได้ง่ายๆนิดนึงจะได้ลงมาปุ๊บแล้วก็เข้าไปเลย ย้ายมาปึ๊บ ประมาณนี้ทางไม่ตรงเลยนะประเด็น โอ้ตรงนี้ดีกว่านี้ มันก็เป็นเหมือนกันนี่หว่า ขยับมาขยับมา ประมาณนี้แล้วกัน โอเคทางเข้าอุทยานก็เหมือนเดิมที่เราเคยสร้างไว้นะทุกคนก็จะเป็นอันนี้เนาะ อุทยาน ทางเข้าอุทยาน ขนาดเล็ก แล้วก็อันนี้ประตูข้างนี่หว่า เราจะประตูหลักเนาะนี่ ตูมลืมไปเลยทุกคน มันต้องมาร์กจุดเอง นี่กินทับจุดเดิมไปโอเค ใหญ่นะอุทยานนี่คือมันต้องมีพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะทุกคน โอเคโอ้โหได้ทั้งเมืองเลยเนี่ยเราสร้างเมืองนี้คือแบบว่าใหญ่มากพอๆกับตรงนู้นเลยมั้งเนี่ย โอเค ทางเข้าตรงนี้แหละ ก็จะเดินเข้าไปถึงตรงนู้นเลยทุกคนไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าเป็นอุทยานหรือเปล่านะเพราะว่ามันติด <laughs> ถนนใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม แต่ตรงนี้ก็น่าจะแบบว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ โอเค ทางก็มาเลยทางติดเสาไฟด้วยเพราะว่ากลางคืนมันมืดนะครับ ปึ๊บ เนี่ยตัดมาตรงนี้เลย ปึ๊บ โอเค นะบางคนอยากจะนอนข้างๆกับหลุมนะทุกคน โอเค นี่ครับก็เราก็จะแบบว่าเป็นการพักแรมที่แบบว่าใกล้กับพวกหลุมพวกนี้มากๆแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับทุกคน ดูใกล้ๆเลย หรือจะเข้าไป อยู่ข้างในนั้นก็ได้นะไม่มีใครว่านะครับ ปึ๊บ โอเค นี่เดี๋ยวมา ตัดเข้าตรงนี้ได้ไหมโอเคได้เราต้องทำระวังนะเพราะว่าถ้ามันทับไปนี่คือแบบว่าจบเลยนะทุกคนคือจบเหเลย เราจะเอาคืนไม่ได้ด้วยทุกคนไม่มี Ctrl Z นะ โอเคอุทยานก็ตรงนี้ต่อกันนิดนึง ปึ๊บโอเค เอาอีกแล้วเนี่ยพวกนี้มันชอบแบบว่าเรื่องมากเรื่องเสียงนะเนี่ยเอาเลยลบไปเลยอ่ะไล่มันออกไป เรื่องมากดีนักนะพวกเธอเนี่ย โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเรามาล้อมรั้วกันก่อน จะดูว่าตรงไหนเป็นเขตเขานะทุกคน นี่ ก็จะตรงๆแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ใส่ต้นไม้ตรงข้างนี้แล้วกันนะมันจะได้ดูแบบว่าเก็บ อันนี้ไปนิดนึงเก็บความวุ่นวายเนาะ นี่ อุทยานสงครามโลกครั้งที่2ท่านผู้ชม โอเคเราเก็บอันนี้ก่อน ตรงเนี้ยมันจะดูแบบไม่เนียนนะ โอเคใส่นี่ไป ปึ๊บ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  เป็นต้นไม้ต้นอื่นด้วย อันนี้ครับให้มันดูร่มรื่นนิดนึงตรงเนี้ย ไฮเวย์มันดูวุ่นวายนะผู้ชม มันจะดูแบบว่าไม่เหมาะแก่การมาเที่ยวนะเพราะว่า เห็นถนนอะ ปึ๊บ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  โอเค ตรงนี้ก็น่าจะได้ละ นี่ใส่ไป โอ้โหตัวนี้ด้วยเนี่ย ปึ๊บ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 โอเค ลงทุนมากๆทุกคนเอาต้นไม้มาใส่นะ มันต้องเป็นพื้นที่โล่งอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นการสงครามทุกคนเวลาโดนระเบิดนะครับต้นไม้มันจะไม่มีหรอก แต่เนี่ยมันก็ผ่านมานานแล้วไงแล้วไงไม่ใช่อะไร ผ่านมานานแล้วเนาะก็สามารถที่จะเข้าได้นะครับ วางระบบประปานะคนโอเค ปึ๊บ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  ประปาก็เดี๋ยวต่อเข้ากับเมืองหลวงเลย ไฟฟ้านะครับก็ ยืมมาจากตรงนี้เลยนะครับทุกคน ยืมมา ปึ๊บโอเคแค่นี้ก็เป็นอุทยานที่สามารถเข้าไปได้แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนยังสร้างไม่เสร็จ ตรงนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วกัน นี่ก็จะเป็น สวนพฤกษาศาสตร์ทุกคนสามารถเข้ามาได้นะครับ มาที่นี่ก็นั่นแหละมีทุกอย่าง ต่อมาก็จะเป็นการสร้างเต็นท์ก่อนละกันขอเน้นเต็นท์ก่อนเอาเป็นเต็นท์แบบอย่างดีเลย เนี่ยเขาจะกางเต็นท์กันอยู่แนวนี้เลยทุกคนแนวรบเลยนะ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสักสี่อะไรตรงนี้2 3 4โอเค1 2 3 4แล้วก็เต็นท์เล็ก1 2 3 4เต็นท์กลาง3 4โอเคเนี่ยครับตรงหน้าป้อมนี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็เต็นท์ใหญ่สัก2ดูซิว่าเป็นไง นี่ครับก็เป็นเต็นท์นะทุกคนโอเค แล้วก็มี ลาน อะไรเนี่ยแก่งเต็นท์อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน โอเคอยู่ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นต้นไม้นะครับทุกคน แล้วก็ จะมีจุดแคมป์ไฟนะครับ แต่ละจุดก็จะมี2ที่ เหมือนอันนั้น2ที่ตรงนี้ก็2ที่โอเคตรงนี้2ที่ ปึ๊บตรงนี้ด้วย โอเค จุดนี้ก็จะมี2ที่2ที่ ตรงนี้ด้วย2ที่โอเค หอสังเกตการ นี่ด้วย นี่ครับก็จะเป็นการสังเกตการณ์นู่นนี่นั่นนะครับ ว่าใครเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็จะมีสังเกตการณ์นี่ตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นเยอะแยะเลยโอเค แล้วก็สังเกตการณ์ <laughs> หน้าทางเข้านะครับทุกคนจำเป็นต้องสังเกตการณ์นะสร้างไม่ได้เลยประเด็น เป็นไฮเวย์นี่นะ ตรงนี้แล้วกันก็ต้องมีแคมป์ไฟเขานะแล้วก็ มี นี่คือ อ๋อที่ล่าสัตว์นี่เองนะครับไม่มีหรอกนะสัตว์แถวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหินอุทยานนั่นเอง ปึ๊บโอเค ป้ายอุทยานครับก็เป็นทางเข้านั่นเอง นี่ครับเข้ามาก็จะเห็นป้ายอุทยานตรงนี้เลย2ป้ายโอเค แล้วก็ป้ายใหญ่ที่นึงใหญ่ปะไม่ค่อยใหญ่เนาะ ตั้งไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บโอเค รู้สึกว่ามีฮอขับมาแถวนี้ทุกคนฮอเต็มเลย โอเคประมาณนี้ เป็นที่นั่งนะครับทุกคน ปึ๊บโอเค ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็นี่เป็นห้องน้ำนะครับสุขา เราจะไว้ตรงไหนดี ดูแบบกระจายกระจายกันไป ปึ๊บ นี่ด้วยนี่ด้วยปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ก็เดี๋ยวก็สร้างเต็นท์อีกนะครับทุกคน เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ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  โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้รถไฟของอุทยานเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับทุกคนแต่ว่า เราจะไปดูนะครับว่าเป็นยังไงกันนะเราจะแก้ไขเส้นทางแล้วก็ไม่ใช่ดิเราจะเปลี่ยนสีของรถไฟนะครับเป็นสี ไม่เอาสีแดงอะเอาเป็นสีชมพูได้ไหม สายสีม่วงนะครับทุกคน เราจะไปดูกันว่ามันจะไปถึงไหนนะครับไปดูด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวรอคนมานะเพราะว่าตอนนี้คนยังไม่มาเลยท่านผู้ชม ไปจ้า นะครับดูดิ เลี้ยวปื๊ดโอ้โหดิฟมาก นะมันก็จะไปตรงนู้นนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมานะไหมสีม่วงมาอีกคันนะดูดิ นะครับมันก็มากันเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าขนส่งท่านผู้ชมไม่ใช่ดิขนส่งคนที่อยากจะมาอุทยานมาที่นี่ได้นะครับแล้วก็สามารถขนส่งกลับไปได้นะครับทุกคนโดยไม่ต้องเอารถมานั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้รู้สึกว่ามีเครื่องบินอยู่ข้างบนเนาะเห็นไหม มันกำลังจะลงทุกคน ว้าเป็นมุมที่สวยมากๆนะทุกคนแล้วก็ข้ามทะเลครับ ข้ามแม่น้ำไปเลยไม่เชิงเป็นทะเลหรอกก็เป็นพวกแม่น้ำใหญ่เนาะ นี่โอเค แล้วก็ลอดใต้สะพานจ้า ก็จะมีรถไฟหลายเส้นทางนะครับมาที่นี่เนาะทุกคนฟลิวลง ขับด้วยความเร็วสูงมากๆเลยท่านผู้ชม นับถึงแล้วเห็นไหม มันไม่จอดว่ะท่านผู้ชมออกมาไปฝั่งนู้นแน่เลย มันไม่ได้ลง station นี้เนาะมันจะมาฝั่งนี้มันซะมากกว่านี่มาตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม เครื่องบินนี่คือแบบมาทีเต็มลำเลยท่านผู้ชมเอ้ยมันจะมาอยู่เมืองผมเหรอหรือยังไง อันนี้เขา น่าจะ take off แล้วป่ะ น่ากำลังจะออก take off จริงด้วยก็คือแบบว่าคนในเมืองเรา17คนครับทำการออกนอกเมืองนั่นเองนี่ไปกันกี่คนอะ ไปกัน43เลยนะโอเคมีคนไปเที่ยวแล้วก็ผมเห็นท่านผู้ชมบอกว่าอยากให้ผมสร้างเรือใช่ไหมเดี๋ยว part หน้าผมจะมาสร้างเรือแล้วกันทุกคน ทั้งเรือขนส่งสินค้าแล้วก็เรือที่เที่ยวแล้วกันนะทุกคนโอเค ติดหรือเปล่า โอ้โห ผมก็ลืมไปเลยลืมไปดู mod ทุกคน mod ทางข้ามตรงนี้เนาะลืมดูเลยโอเคเดี๋ยว part หน้าแล้วกันเดี๋ยวเราขอไปดูกันเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นคนมีฐานะปานกลางฐานะดีนะครับฐานะรวยประมาณนี้มากันเต็มเลยทุกคนเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟมาหาเธอนะอะไรคือรถไฟมาหาเธอ โอเค ตังมีเท่าไหร่เนี่ย สร้างมัวไม่ใช่สร้างมัวสร้างเพลินนะครับก็มีอยู่4.9 ล้านนะเราก็ได้เงินเพิ่มไม่เป็นไร มีคนมาไหมเนี่ย ทำไมเงียบกิ๊บแบบนี้ ผมลดเงินให้เลยอะ สัก2แล้วกัน นโยบาย จะเต็มทุกอย่าง หรือว่ามันเป็นเส้นทางที่คนเขาไม่ค่อยมากัน ใช่ไหม คือมันออกทางนี้แล้วมันเข้าทางนี้นี่ แล้วคนในเมืองเขาจะมาไงใช่ไหมล่ะทุกคน มีปะจากรถไฟมา ไม่มีเลย นี่มีไหม มากัน3คนต้องรอสักระยะหนึ่งท่านผู้ชม ไม่งั้นมันจะอันนี้เนาะมันจะยังไม่รู้ไงว่ามันเปิดใหม่ เราต้องทำการโฆษณาไปก่อน อันนี้เราจะ ข้าม ตรงนี้มาเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็เข้ามาทางนี้เลยนะ ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บโอเค ได้ โอเคเป็นการแบบว่าให้ฝั่งนี้มันข้ามมาได้เนาะเพราะปกติแล้วมัน จะไปเข้าทางไหนนะแล้วมันก็เข้าทางนี้ดีกว่า มันเข้าทางนี้ก็ได้ จะไปเข้าทำไมหลายๆทางใช่ไหม แล้วจะวนทำไมงงเลยผม อ๋อเดี๋ยวกันนะรู้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นทางแบบว่าในเมืองแล้วกัน ไปสร้างผิดเลน เดี๋ยวกันนะ เปลี่ยนเลนก่อน ไปทางนู้นโอเคก็จะให้คนในเมืองนะครับไปกันได้นะตรงนี้ใครอยากไปเที่ยวก็เที่ยวได้นะครับ โอเคมีคนมายังไงดูดิ เงียบปริบเลย เปิดหรือยังเนี่ย <laughs> ก็เปิดแล้วนะทุกคนยังไม่มีใครมาเลยนะ ต้องรอท่านผู้ชมต้องรอ โอ้โหศูนย์คน ศูนย์คน เงียบเหงามากนี่ขนาดมาจากว่าเมืองเยอะๆเลยนะเนี่ยคนเยอะมาก ก็เส้นทางก็คือแบบมันต่อจากเนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะเนี่ย 100 กว่าคันเลยนะ ไม่ใช่ดิ100 กว่าคนเลยนะที่แบบบางทีก็ขึ้นไป อันนี้เป็นที่หลบภัยท่านผู้ชม เรดาร์ตรวจจับวัตถุนอกโลกนะครับ คือยังไม่มีภัยพิบัติอะไรเลยนะหน่วยตอบโต้นะภัยอ๋อหน่วยตอบโต้ภัยพิบัติแห่งชาติท่านผู้ชม ผมคิดว่าเราต้องสร้างนะ เท่าไหร่15,000เอง เป็นไงหน่วยตอบโต้ โอ้โห นะทุกคนหน่วยตอบโต้ภัยพิบัติแห่งชาติ ดิสเตอร์ มีที่จอดฮอด้วยตรงนี้โอเค แล้วอันนี้เป็นของอ๋อมันจะมีอันนี้ด้วย หลุมหลบพงหลบภัยท่านผู้ชม อันนี้คืออะไร สำนักงานตำรวจอ๋อสืบราชการหน่วยรับพิเศษด้วย โอเคปล่อยไว้ก่อนฮอเหรอไม่มีฮอท่านผู้ชม อ๋อนี่ไงฮอ หน่วยดับเพลิงเฮลิคอปเตอร์นะครับ วางกันตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เรามีตำรวจละใช่ไหมเรามีตำรวจเรามีตรงนู้นตรงนี้แล้วเราก็ต้องมีเฮลิคอปเตอร์สถานีดับเพลิงด้วยท่านผู้ชม ครับใช้เงินแบบว่าฟุ่มเฟือยเลยเพราะว่า เงินไม่ยอมหมดสักทีนะครับเบื่อเลย เงินไม่หมดเลยนะเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่นั่นแหละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มมีคนมาแล้วท่านผู้ชม ฉันจะมาเที่ยววันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันรวยนะ เป็นคนที่ไม่มีการศึกษานะทุกคนแต่ก็มาผิงไฟได้เลย ฉันจะไปจอดรถตรงนู้นก่อนโอเค รถคนน่ารักเลย รถบ้านนะทุกคนโอ้โหจอดข้างในโอ้โหเข้ามาจอดในนี้เหรอแสดงว่าได้โควต้าดีดิ ไปแล้วจ้า ไหนดูดิทุกคน โอ้เจคนนี้เพิ่งมาจากสนามบินแน่เลยเนี่ยแบบกำลังห้อยหิ้วกระเป๋ามาเพื่อที่จะมาอุทยานแห่งชาตินะครับอุทยานที่เป็นพิพิธภัณฑ์ สงครามโลกครั้งที่2ท่านผู้ชมน่าจะมีพวกเครื่องบิน Air Force ตกอยู่แถวนี้นะ ครับเราจะเห็นเฮลิคอปเตอร์นะครับบินไปมานะทุกคน โอ้ดูดิป้อมปืนใหญ่ท่านผู้ชม ยังสวย สวยมากเดี๋ยวก่อนนะ ผมคิดว่าเราจะต้องลง detail นิดนึง คือจำเป็นต้องมีป้ายนะครับ มโนไปไง ว่ามันคือป้ายแบบว่า ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงจะรู้แหละว่าคือป้ายอะไรคือป้ายบอกว่าอันนี้ครับมันสร้างมาจากอะไรใครอยู่ฝ่ายไหนนะ ก็จะบอกเนาะ ว่ามันอยู่มากี่ปีแล้วนะครับใครอยู่นะครับเยอรมันหรือ อะไรต่างๆเนาะหรืออังกฤษหรือฝรั่งเศสอะไรนะครับเป็นป้อมปราการของใครกันแน่นะครับ ซึ่งถ้าไม่อ่านก็จะไม่รู้เลยนะครับ ตั้งนี้โอเค ตรงนี้ก็สามารถที่จะขึ้นไปได้นะแต่ว่าจะขึ้นไปได้ลำบากนิดนึงตรงนี้ นี่ครับก็จะบอกแล้วกันว่าเป็นอะไรนะครับ ผมว่าหลายๆคนคงอาจจะอยากรู้แหละว่าคืออะไรนะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ผมขอไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะท่านผู้ชมตอนนี้คนเริ่มหลั่งไหลมากันเทมาแล้ว มันก็มากันแล้วเราไม่เสียเที่ยวเลยที่เราสร้างนะครับดูจากมุมมองบุคคลนะครับดูสวยมากเลยคือแบบว่า มันเป็นสนามรบนะทุกคนก็เข้าใจนะคือมันจะไม่มีป่าทุกคน มันจะต้องแบบว่าเป็นที่ราบนะครับในการรบกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ ของสงครามโลกครั้งที่2เนาะ ดูสิสวยมากท่านผู้ชมดูดิ สมจริงมากอ่ะแล้วก็อยู่ตรง กลางเมืองไม่ใช่ดิอยู่ตรงแบบหน้าเมืองหลวงเราเลยนะ โอเคโอเค ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้คนมากันเยอะมากๆเลยครับทุกคนโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ผมด้วยกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนโอเค